ในการทำให้คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขารู้สึกเสียดายคุณ การที่คุณ วางแผนต่างๆในชีวิต โดย ไม่มีผู้ชายคนนั้น ถ้าคุณมีแผนที่มีแต่เขา มีแต่เขา มีแต่เขาเท่านั้นน่ะ คุณลองคิดดูง่ายๆ ถ้าเกิดหุ้นมันพังอ่ะ ตลาดหุ้นมันพังอ่ะ แล้วแล้วคุณไม่ไม่เผื่ออะไรไว้เลยอ่ะสมมติมีตราสารหนี้ มีทอง หรือว่ามันมีธุรกิจอีกหลายอย่างอ่ะ เออ ที่คุณสามารถจะเอามาเล่นได้ เอามาช่วยชีวิตคุณได้อ่ะ มันก็ยังพอโอเค คุณต้องมีอะไรที่เป็นของตัวเองด้วยเช่นกัน แผนอะไรก็ตามที่ไม่มีเขาอ่ะ คุณต้องมีครับ พูดง่ายๆเลยเวลาที่เราเราคบใครอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ เวลาที่เราจะไปเที่ยวไหนกับเพื่อน หรือเราจะไปทำธุระที่นู่นที่นี่ที่นั่น โอ้ยที่รักฮะ เดี๋ยวดิฉันน่ะจะนัดกับเพื่อนไปที่สยามอะค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ นี่คือแผนที่มีเขา คือจริงๆไม่ได้ไปส่งหรอก เอาจริงๆอ่ะ คือให้เขาตัวติดอะคุณเนี่ย เออ ง่ายๆ แทบจะแทบจะติดเป็นปานังโกะอ่ะ มีใครดีที่เนี่ย เคยเป็นบ้าง หรือเคยเห็นเพื่อนรอบตัวเป็นอย่างนี้บ้าง พูดง่ายๆคือทุกอย่างในชีวิตคุณต้องมีเขามาเสียบด้วยตลอดเวลา ใครเป็นนี่นะ ลำบากแล้ว ด่วนแล้ว ต้องแก้แล้ว อย่ารอ เอ่อ รอไม่ได้ครับ คุณจะมาเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมพูดหุ้นเป็นตัวอย่างให้คุณฟัง ถามว่า ทำไมอ่ะ เหตุผลไหนทำไมผมถึงยกข้อนี้สำคัญขึ้นอันดับแรก เพราะว่าหลายคนน่ะ ก็ทำอะไรง่ายๆตามใจตัวเราเอง เราคิดเสมอว่าคนรักควรได้อยู่ใกล้กัน จริงไหมดีไหมเราควรจะ เห็นกัน เราควรทำอะไรด้วยกัน เราควรจะ มีทิศทาง ทางเดียวกันเสมออ่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะ แต่ทิศทางเดียวกันเสมอ แต่มันจะพลาดอย่างหนึ่ง คุณดูหนังอ่ะ ดูหนังซ้ำอ่ะ ผมให้หกเดือนครั้งอ่ะ หกเดือนนี่นานนะ หกเดือนครั้งหนึ่ง แต่ผมให้คุณดูทุกหกเดือนอ่ะ เออ คุณก็เบื่อ ขนาดอย่างนั้นน่ะเรายังบ่นเลยว่าเบื่อ เพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าคุณน่ะตัวติดกับแฟนตลอดเวลา มีแผนของคุณทีไร จะไปทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่น ต้องมีเขาไปด้วย อันนี้ไม่โอเค ทีนี้คุณก็จะมีคำถามอีก ก็ ดิฉันไม่ได้กะจะตัวติดกับเขาอะค่ะ แต่เขาอะขอตามดิฉันมาตลอดเลยค่ะ เขาอยากไปด้วย เขารักดิฉันมาก เขาหลงดิฉัน มีอีกกรณีหนึ่ง เหมือนกัน เขาจะติดสอยห้อยตามกับคุณไปตลอดเวลา มีครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ โค้ชก็ขอแนะนำว่า แผนของคุณก็ควรต้องไม่มีเขาเหมือนเดิมครับ เพราะ การที่ตัวติดกัน ไม่ช้าก็เร็ว สุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่า คุณน่ะ ไม่มี passion กับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ